การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดอบรมโครงการ เจ้าบ้านที่ดี พร้อมกันทั่วประเทศ ห้า ภูมิภาค ผู้เข้าร่วมกว่า สองพันห้าร้อย คน มุ่งสู่การท่องเที่ยว และเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่น ณ ห้องเชียงรายแกรนด์บอลรูมเฮอริเทจเชียงราย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้จัดงานอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการ เจ้าบ้านที่ดี ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สอง พฤศจิกายน หกห้า นี้ ในพื้นที่ ห้า ภูมิภาคทั่วประเทศ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้แก่ภาคอุตสาหกรรม ท่องเที่ยว ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ให้ได้รับความรู้ความเข้าใจ และมีความสามารถในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี ควบคู่ไปกับการยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย การจัดอบรมในครั้งนี้โดยได้รับเกียรติจาก นายพิพัฒน์ ราชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยมีนายยุทธศักดิ์ สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และนายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว ให้การต้อนรับ พร้อมถ่ายทอดสดในรูปแบบ ไลฟ์สตรีมมิ่ง ไปยังพื้นที่จัดกิจกรรมในอีกสี่ภูมิภาค ระยะเวลาสองวัน หนึ่งคืน งานอบรมเชิงปฏิบัติการ เจ้าบ้านที่ดีในครั้งนี้ มุ่งเน้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาห่วงโซ่อุปทาน โดยเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้เพื่อยกระดับบุคลากรการเที่ยวไทย ให้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพ การท่องเที่ยวโดยเฉพาะการสร้างความตระหนักรู้ถึงบทบาทและความสำคัญของการเป็นเจ้าบ้านที่ดี กระตุ้นจิตสำนึกในการดูแลรักษาแหล่งท่องเที่ยวควบคู่กับการท่องเที่ยวและสร้างความประทับใจ โดยกำหนดให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องเป็นบุคลากรหรือผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการนักท่องเที่ยว ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการท่องเที่ยวและบริการจากทั่วประเทศ ภูมิภาคละ ห้าร้อย คน รวมทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย คน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญ ที่จะช่วยพัฒนาส่งเสริม ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทย และเตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศ ภายหลังสถานการณ์การท่องเที่ยวกลับสู่สภาวะปกติ พร้อมนำไปสู่การสร้างรายได้ และขับเคลื่อนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจภายในประเทศต่อไป กิตติทัศน์ ศูนย์ข่าว News24 ภาคเหนือรายงาน